มาครับพี่น้องครับตำหนวดหมึกแซ่บๆครับผม สวัสดีครับพี่น้องสู่ขูสู่คนกับผมมาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้ตำหนวดหมึกใหญ่พี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันน้ำปลาแดกแบบนัวๆเด้อพี่น้องเด้ออ่า เกือบมันบ่ได้ถ่ายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยฝนตกฝนตกห่ำ ป๊าดพี่น้องเอ้ย หาดลงไป แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม หนวดใหญ่แฮงคัก โอ้ยเอาสิเลยพี่น้อง อืม อืม น้ำปลาแดกแบบนัวคักอีหลี อืม สดบัดนี้ อืม บ่มีตัดเลย มาเบิด <laughs> มาเบิดเลยพี่น้องเอ้ยใหญ่ๆแซ่บๆโลด อืม อืม น้ำนัวพี่น้อง น้ำนัวหวดไปเลย โอ้ยแซ่บๆนำกันโลด อืม ฝนตก ห้องกระเซ้าพี่น้องเลย ว่าสิบ่ได้มาพ้อพี่น้องแล้วมื้อนี้ อืม ว่าสิบ่บ่ทงบ่ทายหยังล่ะ อืมเตรียมหยังก็บ่ทันหากระดาษทิชชู่ก็บ่ได้ <laughs> เปื้อนปากต้องขอโทษขออภัยพร้อมเด้อพี่น้องเด้ออืม อืมหนวดใหญ่แห้งครับ บาดเหรอ โอ้โห ดึงหนวดออกสิเลย หนวดยาวๆ อืม จำเลย ขออนุญาตลุยๆในเด้อมื้อนี้เด้อ อืมจะว่ากันนะพี่น้อง อืม อืม หาดน้ำปลาแดกพี่น้อง ใส่กับสตอใหญ่ๆ อืม มักหาดจังซี่พี่น้องอืม หาดจังซี่ เขานำปลาแดกขนาดโอ้มันเนี่ย อืม อืม แซ่บครับ อืม หาครับพี่น้องครับมื้อนี้บรรยากาศอาจบ่เป็นใจปานใดเด้อพี่น้องเด้อมันอาจสิมืดสิครึ้มแหน่เด้อครับผม แต่จ่าบอลกับพาพี่น้องมาแซ่บๆคือเก่า ตำนวนมึงใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้ยสุดยอดขนาดน้ำปลาแดกนัวครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามรับชมกับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม